รู้กันหรือเปล่าครับว่าอะไรคือสาเหตุหลักๆในการล่มจมของราชวงศ์ยิ่งใหญ่หลายๆราชวงศ์บนโลกที่ถ้าเป็นตำราหลักๆก็คงจะบอกว่าก็เพราะเวลามันผ่านไปคนของพวกเขาก็ฉลาดขึ้นตื่นรู้แล้วก็อยากปกครองกันเองก็เลยได้แห่ลุกขึ้นมาก่อปฏิวัติกันโค่นกันล้มทีละ1-2ราชวงศ์กันไปก็ต้องบอกว่าเรื่องนั้นมันก็ใช่นะครับแต่ว่ามันอาจจะเป็นเพียงแค่ส่วนเดียวเท่านั้นฮะทว่าวันนี้แอดมีอีกหนึ่งเหตุผลอันที่ dark ซึ่งอยู่เบื้องหลังการล่มลงของหลากหลายราชวงศ์ในโลกนี้กันที่เพื่อนๆอาจจะยังไม่เคยได้ยินกันมาก่อนเลยนะครับนั่นก็คือมันอาจจะเกิดจากการที่คนในพวกราชวงศ์นะครับเขากินตับกันเองระหว่างพี่น้องครับใช่ฮะได้ยินไม่ผิดกินตับแล้วสงสัยกันแล้วใช่ไหมครับว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรที่ถ้าเราสงสัยนะครับก็มาฟังกันเลยดีกว่ากับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้นะครับ ที่ก่อนจะไปฟังกันเนี่ยแอดก็ต้องขอเริ่มปูพื้นฐานก่อนนะครับว่าทำไมการกินกันเองระหว่างคนในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องหรือว่ากินกระทั่งญาติสนิทตัวเองนะครับมันจึงเป็นสิ่งที่อันตรายมากที่หลายๆเวลาผ่านมาเนี่ยคนเขาก็เตือนกันว่าอย่าทำนักอย่าทำนานนะไม่งั้นลูกจะออกมาพิการลูกจะออกมาเออหรือคือเพื่อนๆสงสัยไหมครับว่ามันมีปัจจัยอะไรที่ทำให้ลูกเราเออหรือ ซึ่งถ้าจะให้อธิบายกันแบบเห็นภาพง่ายๆโดยไม่ต้องใช้ภาษาแพทย์มากนะครับก็คือในร่างกายของคนเราแต่ละตระกูลเนี่ยมันจะเหมือนกับมียีนตัวหนึ่งที่ผิดปกติอยู่ประจำตัวอยู่แล้วนะฮะซึ่งยีนชนิดนี้เนี่ยเราจะสามารถถ่ายทอดส่งต่อให้กับลูกกับหลานเราได้ครับแต่ถ้าว่าส่วนใหญ่พอส่งต่อให้ลูกหลานไปแล้วมันมักจะไม่ค่อยเกิดผลหรอกเพราะว่ายีนร้ายเหล่านี้นะครับมันมักจะถูกกลบอำนาจไว้ด้วยยีนชนิดเดียวกันที่มันดีกว่าจากคู่สมรสเรานะครับคือเอามาคานอำนาจกันว่างั้นเถอะส่วนยีนที่ดีบางตัวของเรานะครับก็อาจจะไปกลบยีนที่ไม่ดีของคู่สมรสเราเช่นกันก็เลยทำให้ลูกของเราที่ออกมาเนี่ยสมบูรณ์แบบครับแต่ถ้าว่าเพื่อนๆลองนึกดูสิว่าถ้าหากเราแต่งงานกินตับกันในตระกูลเดียวกันเนี่ยมันก็จะมียีนตัวที่เสียเนี่ยเหมือนกันนะครับไม่มีตัวอะไรมาหักลบกบล้างกันและนั่นแหละครับก็จะเป็นเวลาที่วิบัติกำเนิดครับเพราะพวกยีนร้ายๆต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันก็จะแสดงผลออกมาในลูกๆนั่นเองซึ่งอาการผิดปกติเหล่านี้นะครับมันก็จะขึ้นอยู่กับว่ายีนตัวนั้นเนี่ยมันไปควบคุมตรงส่วนไหนของร่างกายครับ เช่นถ้าแจ็คพอตยีนตัวนี้ไปควบคุมหน้าตาของเด็กที่เกิดออกมานะครับก็อาจจะดูพิกลพิการไปได้หรือว่าถ้าแจ็คพอตไปโดนยีนตรงสมองแล้วก็ปัญญาของเด็กคนนั้นนะครับก็อาจจะเกิดออกมากงกงทำสติสตางอะไรไม่ได้เลยหรือบางคนถ้าเป็นยีนแบบภูมิคุ้มกันอะไรอย่างเงี้ยก็จะเกิดมาติดโรคง่ายเป็นโรคสารพันนะครับมีได้หมดเลยเหมือนเปิดกาชาว่างั้นเถอะ ซึ่งความรุนแรงของอาการเหล่านี้นะครับมันก็ขึ้นอยู่กับว่า 1ญาติที่กินตับกันเนี่ยมันเป็นญาติที่ใกล้ชิดทางสายเลือดกันระดับไหนครับคือถ้าเอาลูกๆระดับอาอีอาอึมมาเล่นกันเนี่ยก็อาจจะไม่แรงเท่ากับคนที่ไปเล่นพี่น้องหรือพ่อแม่ตัวเองกันเลยนะครับเพราะว่ายีนที่เสียเหล่านั้นเนี่ยมันจะมีความเข้มข้นมากกว่า หรือในกรณีที่2เนี่ยก็คือเด็กคนนั้นที่เกิดมาเนี่ยได้ผ่านจากพ่อแม่ปู่ย่าที่กินตับผ่านกันมากี่รอบครับคือถ้าเป็นรุ่นปู่ย่ากินตับกันเองแล้วเกิดมารุ่นพ่อรุ่นแม่มากินตับกันเองอีกไอ้ความผิดปกตินั่นนะครับมันก็จะทบคูณกันเป็นทวีคูณกันเลยทีเดียวจนทำให้ลูกๆหลานๆที่เกิดออกมานะครับก็จะเริ่มกลายเป็นพวกมนุษย์ผิดปกติหรือเรียกว่าจะผลิต X-Men ฉบับวิบัติออกมาก็ได้นะครับที่เรื่องราวเหล่านี้ส่วนใหญ่เนี่ยเราก็มักจะเห็นได้จากพวกคนชนชั้นสูงหรือว่าคนในราชวงศ์โบราณส่วนใหญ่นะครับที่พวกเขาเนี่ยจะมีความเชื่อที่แบบป่วงๆนิดนึงอย่างเช่นจะมีราชวงศ์บางราชวงศ์นะครับที่เชื่อว่าตัวเองเนี่ยเป็นสมมุติเทพเป็นสายเลือดลงมาจากเทพเจ้าจะไม่สามารถเอาเลือดตัวเองไปปนกับพวกไพร่พวกคนภายนอกได้นะครับดังนั้นการแก้ปัญหาเขาก็คือหาพวก เชื้อสายเทพในราชวังนี่แหละกินกันเองฮะหรือบางตระกูลก็แบบตนเองยิ่งใหญ่แล้วไงแล้วก็ไม่อยากจะแบ่งสมบัติให้ใครใช่ไหมดังนั้นเองก็จะไปแบ่งสมบัติให้ใครก็ไปดึงเอาญาติๆเนี่ยแหละครับมาอัดก๊อปปี้กันเองอำนาจของราชวงศ์ก็จะได้ไม่กระจายไปสู่มือของผู้อื่นนะครับแต่พวกเขาเหล่านี้เนี่ยหารู้ไหมครับว่าพวกเขากำลังได้ตั้งนาฬิกาถอยหลังที่นับสู่การล่มสลายของราชวงศ์ครับซึ่งหนึ่งในตัวอย่างที่ดีที่สุดเวลาเราพูดถึงราชวงศ์อะไรที่เคยยิ่งใหญ่จะต้องมาล่มจมมาลายเพียงแค่เพราะว่าพวกเขามีธรรมเนียมการกินตับกันเองในราชวงศ์นะครับก็คงจะไม่พ้นจากราชวงศ์นี้อีกแล้วครับราชวงศ์ hasport ราชวงศ์ที่เพื่อนๆอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อกันมาสักเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าว่าเชื่อเถอะว่าหลังจากที่เพื่อนๆได้ฟังเรื่องราวของเขาในวันนี้เนี่ยเพื่อนๆจะจดจำเขาไปอีกนานครับ ที่ราชวงศ์นี้นะครับเขาเคยเป็นหนึ่งในราชวงศ์ที่ยิ่งใหญ่จากจักรวรรดิออสเตรียเลยนะซึ่งสมัยก่อนที่เขาได้เติบโตบรรพบุรุษยิ่งใหญ่เนี่ยเขาก็ได้ส่งคนไปปกครองตามที่ต่างๆมากมายของยุโรปครับ ส่งลูกไปที่นั่นบ้างส่งหลานไปที่โน่นบ้างอะไรประมาณนี้ที่เวลาส่งไปก็ส่งไปเป็นแพ็กเกจครับส่งเอาญาติๆตัวเองเนี่ยให้ไปอัดก๊อปปี้แล้วก็ไปกระจายไปควบคุมคนแถวนั้นด้วยซึ่งพอไป 10-20 ปีแรกนะมันก็ไม่เท่าไหร่หรอกครับแต่พอปรากฏการณ์มันเริ่มเกิดการกินตับกัน1รุ่นขึ้น2รุ่นขึ้นความผิดปกติต่างๆนะครับมันก็ได้เริ่มเผยให้เห็นแล้วตั้งแต่ทางสมองทางร่างกายหรือว่าจุดเด่นอย่างหนึ่งที่ราชวงศ์นี้จะมีเลยนะครับจนถึงกับคนเขาตั้งชื่อเป็นฉายาราชวงศ์นี้ว่า Habsburg Lips ก็คือปากของราชวงศ์นี้นะครับที่มันจะยื่นออกมาเหมือนกับแบบกันชนรถหนาๆเลยนะที่ถ้าเราไป search รูปภาพพงศาวลีของราชวงศ์นี้ที่มันจะเป็น Family Tree นะไม่รู้เรียกภาษาไทยว่าอะไรก็พงศาวลีเนาะรู้จักกันไหมที่มันจะเป็นเหมือนกับว่าพ่อแม่เป็นใครปู่ย่าเป็นใครคุณทวดเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยไปไล่ดูมาตั้งแต่รุ่นคุณทวดนะครับก็จะเริ่มเห็นว่าราชวงศ์นี้เนี่ยเขาก็มีหน้าตาที่ดีๆอยู่ตอนแรกนะเพียงแค่ว่าจะมีปากที่ยื่นๆเจอๆมาเล็กน้อยนิดนึงแต่พอผสมกันไปผสมกันมาผสมกันไปเรื่อยๆนะครับ 3-4 รุ่นเท่านั้นแหละ เราก็จะเห็นปากด้านล่างนะครับที่ได้เจอออกมาราวกับโดนผึ้งต่อยแล้วก็คางนะครับที่ยื่นออกมาผิดปกติมากและนอกจากนั้นเองมันก็ยังมีสิ่งที่รูปภาพอาจจะไม่สามารถนำเสนอได้นะครับก็คือสุขภาพทางด้านสมองแล้วก็สติปัญญาของคนในราชวงศ์นี้เนี่ยก็ว่ากันว่ามันแย่แบบกู่ไม่กลับแล้วครับคือมันเคยมีคำบันทึกของแม่หญิงคนหนึ่งในราชวงศ์ที่เธอน่ะเซ็งมากกับการที่ต้องไปไปมามาอยู่กับการเข้าออกของงานศพคนในตระกูล hasport นะครับที่เธอเล่าว่าชีวิตนี้เนี่ยฉันได้ไปงานศพมา10 กว่ารอบแล้วซึ่งอันนี้ก็เป็นการยืนยันนะครับว่าคนในราชวงศ์นี้ที่เขาได้กินตับกันเองเนี่ยเขาค่อนข้างป่วยง่ายแล้วก็ตายไวครับที่ทีนี้เราก็มาพูดถึงกษัตริย์องค์หนึ่งอันเป็นสุดยอดของผลผลิตแห่งความวิบัตินี้เลยดีกว่า นั่นก็คือสมเด็จพระเจ้าชาลส์หรือว่าการ์โลสที่2แห่งสเปนนะครับซึ่งพระองค์เนี่ยเป็นกษัตริย์ที่เรียกว่าเกิดมาเพื่อรับกรรมของบรรพบุรุษที่กินตับมากันล้วนๆครับจนแทบว่าร่างกายของพระองค์เนี่ยแทบจะหาอะไรได้ดีไม่ได้เลย ที่เรื่องเล่าก็มีอยู่ว่าตั้งแต่วันแรกที่กษัตริย์ท่านได้เกิดมาเลยนะครับกษัตริย์ท่านเนี่ยก็มีปัญหาอ่อนแอตั้งแต่เพิ่งบุดออกมาจากพระครรภ์แม่เลยมีภูมิคุ้มกันต่ำกล้ามเนื้อหัวใจผิดปกติยันเครื่องในที่แบบว่าเต้นตุบตับอะไรไม่ได้ที่นอกจากนั้นองค์กษัตริย์นะครับก็ยังมีแก้มที่แดงเหมือนเป็นผดผื่นอยู่ตลอดเวลาหน้าผากที่เต็มไปด้วยรอยแผลปรุประครับนอกจากนั้นเองหัวกะโหลกขององค์กษัตริย์คนนี้นะครับก็ว่ากันว่ามันจะปิดไม่สนิทคือเวลาที่เด็กเราเติบโตมาส่วนหนึ่งใช่ไหมมันก็จะกะโหลกก็จะปิดยุบไปเพื่อป้องกันไม่สมองเราไปกระทบกระเทือนอะไรนะครับแต่นี่พอกะโหลกขององค์กษัตริย์องค์นี้ไม่ปิดไงมันก็เลยเป็นอันตรายมากนะครับกับการที่อาจจะมีอะไรมากระทบกระทั่งต่อสมองท่านได้ซึ่งด้วยความผิดปกตินี้เองแหละครับมันก็เลยทำให้กว่าที่กษัตริย์จะพูดได้เนี่ยก็ปาไปอายุ4ขวบนะครับนอกจากนั้นเองด้วยความผิดปกติของปากของกรามท่านนะครับก็ว่ากันว่าองค์กษัตริย์นี้เนี่ยจะไม่สามารถเคี้ยวอาหารอะไรแข็งๆได้เลยตลอดชีวิตนะครับคือจำเป็นจะต้องกินอาหารจำพวกโจ๊กตลอดนะที่เมื่อฟังแบบนี้แล้วเพื่อนๆก็คงจะรู้สึกชีช้ำแทนองค์กษัตริย์องค์นี้ใช่ไหมครับแต่ก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวก่อนฮะเรื่องนี้เองมันเป็นเพียงแค่เรื่องเริ่มต้นเท่านั้นเพราะความซวยอย่างที่สองของพระองค์คือพระองค์นะครับดันเกิดมาในโลกยุคมืดครับยุคที่ขึ้นชื่อว่ามันจะมีโรคระบาดอะไรขึ้นเยอะแยะมากขนาดที่ว่าลดแลกแจกแถมกันเป็นโปรโมชั่นคนยังเก็บไม่หมดนะครับแต่องค์กษัตริย์ผู้นี้เนี่ยเรียกว่าไปสอยมาแทบจะทุกโรคแล้วครับคือท่านเนี่ยได้สะสมตั้งแต่โรคอีสุกอีใสโรคไข้ทางปอดหัดเยอรมันติดเชื้อทางฟันยันไข้ทรพิษที่แบบถ้าเป็นไข้ทรพิษเนี่ยหน้าตาของคนเรานะครับพอหายเสร็จแล้วมันก็จะทิ้งแบบรอยแผลเป็นอะไรกันมากมายเลยนะครับแต่ถ้าว่าถ้าเราไปดูตามภาพวาดขององค์กษัตริย์องค์นี้เนี่ยเราจะเห็นว่าหน้าท่านนะครับเรียบเนียนกิ๊กเลยซึ่งอันนั้นก็ไม่ต้องสงสัยครับมันเป็นการ Photoshop แบบฉบับยุคเรียกว่าอะไร 0.0 นะครับที่ศิลปินนะครับก็จะ paint หน้ากษัตริย์ให้มันดูเรียบๆเนียนๆนะฮะจะได้แบบดูมีสง่าราศีอะไรหน่อย แต่เอาจริง ๆ ว่ากันว่าหน้ากษัตริย์องค์นั้นนะครับมันจะปรุประเหมือนเป็นรอยพระจันทร์เลยเพราะว่าพระองค์เคยเป็นไข้ทรพิษมาก่อนนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าองค์กษัตริย์องค์นี้นะครับถึงแม้ว่าท่านจะป่วยออดๆแอดๆเยอะมากขนาดนี้เนี่ยแต่ท่านก็ไป up luck ไปมีโชคดีมาจากไหนนะครับเพราะทุกๆครั้งที่องค์กษัตริย์ป่วยเป็นโรคออดๆแอดๆแบบใกล้ตายใกล้ตายแล้วนะครับอยู่ๆมันก็จะมี miracle ฮะท่านก็ได้ฟื้นขึ้นมารอดตายซะงั้นโอ้อัศจรรย์องค์กษัตริย์อะไรแบบนี้หรือไม่รู้ก็จะเป็นการกลั่นแกล้งจากฟ้าสวรรค์หรือเปล่านะครับเพราะว่าเมื่อท่านได้ฟื้นขึ้นมาเนี่ยท่านก็ต้องมาเผชิญกับความลำบากของสิ่งอะไรพิการพิการที่ท่านได้เป็นมาตั้งแต่กำเนิดต่อนะครับซึ่งด้วยความป่วยต่างๆที่องค์กษัตริย์องค์นี้ได้มีมานะครับก็เลยทำให้ต่อมาองค์พระแม่ของกษัตริย์ที่เป็นคนค่อนข้างเผด็จการหน่อยนะเจ้แม่ก็เห็นว่าไม่ได้ละเราจะให้องค์กษัตริย์องค์นี้ปกครองราชวงศ์เราต่อราชวงศ์เราล่มจมแน่ก็เลยเป็นเวลาที่องค์แม่นะครับได้จัดแจงลุกขึ้นมาบนบัลลังก์หยิบมงมาลงหัวตัวเองเลยหลังจากนั้นก็จัดการเฉดองค์กษัตริย์องค์นี้นะครับบอกเองลูกลูกมาเป็นแค่หุ่นเชิดให้แม่พอเดี๋ยวแม่นะจะมาปกครองเมืองนี้แล้วหน้าที่อย่างเดียวที่ลูกจะทำให้แม่ได้ตอนนี้ก็คือไปปั๊มหาหลานคนใหม่มาให้แม่ได้แล้วแม่จะได้เอาหลานเนี่ยมาปกครองบ้านเมืองแทนเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยแม่จะจัดการดูแลบ้านเมืองเองนะลูกแล้วก็โยนผู้หญิงให้องค์กษัตริย์นะครับเขาไปผลิตลูกผลิตหลานมาครับสรุปคือองค์แม่เห็นแค่ลูกตัวเองเป็นเครื่องปั๊มราชทายาทใช่ไหมฮะแต่ถ้าว่าก็ไม่รู้จะบอกว่าโชคดีหรือโชคร้ายนะครับเพราะว่าในเวลาต่อมาถึงแม้ว่ากษัตริย์การ์ลอสปูนอีเนี่ยท่านจะพยายามกินตับกับพระเมียท่านถึงสองพระองค์นะครับองค์กษัตริย์เนี่ยก็ฝ่อฮะไม่สามารถติดลูกได้เลยสักคนหนึ่งตลอดเวลาหลายสิบปีก็อันนี้ไม่รู้ว่ามันจะเป็นหนึ่งในการคัดเลือกจากธรรมชาติหรือเปล่านะที่บอกว่ากรรมพันธุ์ขององค์กษัตริย์องค์นี้เนี่ยมันแย่มากขนาดว่าไม่สามารถมีลูกอะไรได้แล้วครับธรรมชาติก็เลยบอกองค์กษัตริย์จะให้มีลูกต่อเลยดีกว่าเดี๋ยวลูกมันจะมาทรมานนะครับพระองค์เนี่ยก็เลยไม่สามารถมีทายาทได้จนถึงวาระสุดท้ายของชีวิตองค์กษัตริย์ครับที่ก็น่าสงสารมากเลยคือเพราะความผิดปกติของร่างกายท่านนะครับมันได้กำเริบมากขนาดที่ว่าทำให้กษัตริย์เนี่ยไม่สามารถจะเดินไปไหนขยับไปไหนก็ไม่ได้นะครับตามมาด้วยการพูดตะกุกตะกักจนถึงเริ่มพูดไม่ได้ละปากไม่มีแรงเคี้ยวข้าวมากที่สุดจนกระทั่งในสุดท้ายอ่อนแอไม่กินข้าวอะไรตายไปเพียงก่อนแค่5วันที่พระองค์จะมีวันเกิดครบรอบ39ปีนั่นเองนะครับและหลังจากนั้นมาก็ไม่ได้มีทายาทมาสืบสกุลอะไรอีกเลยก็เลยเป็นการสิ้นของราชวงศ์ hasport ที่ได้ครองสเปนอยู่ในเวลานั้นนะครับ ซึ่งในบางที่เองนะครับการป่วยจากการกินตับในสายเลือดกันเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องโผล่มาตั้งแต่ราชวงศ์องค์นั้นยังเด็กๆนะครับแต่ว่าอาจจะเป็นอาการที่มันค่อยๆโผล่ขึ้นมาช้าๆแบบน่ากลัวก็ได้ครับอย่างเช่นราชินีผู้ได้ลงไปเห่าหอนแบบสุดอกองค์นี้ครับราชินีมาเรียแห่งโปรตุเกสและบราซิล ราชินีที่เป็นผลผลิตจากการผสมกันเองในครอบครัว ซึ่งว่ากันว่าเธอนะครับได้นำมาสู่การล่มจมของการที่โปรตุเกสต้องพ่ายแพ้ให้กับนโปเลียนของฝรั่งเศสครับ โดยเรื่องราวมันก็มีอยู่ว่าองค์แม่ผู้นี้นะครับเธอก็เป็นราชินีที่เก่งมากเลยตั้งแต่เด็กฮะคือในตอนเด็กๆเนี่ยราชินีองค์นี้นะครับได้เกิดมาเหมือนเด็กทั่วไปเลยไม่มีอะไรผิดปกติครับหนำซ้ำยังเรียนดีด้วย ปกครองก็เหมาะเหม็งจนทำให้พ่อของเธอนะครับเห็นว่าเนี่ยอนาคตคนนี้เด็กมีแววนะก็เลยหยิบเธอขึ้นมาให้มาปกครองบ้านเมืองครับที่ในเวลาต่อมาหลังจากที่พ่อของเธอได้สละราชสมบัตินะครับราชินีเนี่ยก็ได้ขึ้นมาครองโปรตุเกสและเธอก็ได้แต่งงานครับซึ่งทายซิว่าแต่งกับใคร แต่งกับน้องชายของพ่อเธอเองครับโอ้ my god เอาอาตัวเองมาทำเป็นผัวเอาเป็นว่าหลังจากที่เธอได้แต่งงานกันมาแล้วนะครับองค์ราชินีก็ได้ปกครองบ้านเมืองอยู่ด้วยความยิ่งใหญ่แล้วก็เคร่งในศาสนาจนทำให้โปรตุเกสในยุคนั้นนะครับเรียกได้ว่ามีความเกรียงไกรไปถึงบราซิลเลยหนึ่งในอาณานิคมของโปรตุเกสนั่นเองที่แม่นางราชินีองค์นี้นะครับก็ได้ทรงแต่งตั้งตนเองให้เป็นราชินีแห่งบราซิลด้วยอีกที่หนึ่งครับแต่ว่าเรื่องมันมีอยู่ที่ว่าในวันหนึ่งระหว่างที่พระนางกำลังว่าราชการอยู่นะครับองค์ราชินีก็พูดขึ้นมาว่าในวันนี้ข้าพเจ้าจะ คนในราชสำนักก็ อะไรนะพะยะค่ะองค์ราชินีข้าบอกว่าข้าจะ จนคนในวังนะครับเริ่มงงเลยว่า องค์ราชินีท่านคงอาจจะพักผ่อนไม่พอละมั้งครับเขาก็เอาองค์ราชินีนะครับไปเข้าห้องพักผ่อนแต่พอปรากฏมาดูอีกทีนะครับองค์แม่เนี่ยกลับลงไปคลานเหมือนหมาแล้วก็เห่าเหมือนแมวไปเรียบร้อยแล้วครับก็แบบเมียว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 จนกระทั่งข้าราชสำนักบริพารอะไรในราชวังนะครับงงเต๊กเป็นไก่ตาแตกกันหมดเลยซึ่งนี่แหละครับมันก็คือผลจากการที่สมองขององค์ราชินีที่ได้เกิดมาจากการผสมกันในยีนส์เดียวกันเองนะครับมันได้เริ่มแสดงความผิดปกติขึ้นมาและหลังจากนั้นนะครับอาการภาพหลอนขององค์ราชินีเนี่ยมันก็มีมากขึ้นเรื่อยๆครับขณะที่ว่าราชินีนะครับได้เห็นว่ามันมีซาตานมาในห้องเธอนะครับจะมาเอาชีวิตเธอครับเธอก็เลยแบบตัวสั่นบอกอย่ามาอย่ามาแล้วเอาเทียนเธออะไรในห้องนะครับขว้างปาใส่พวกสิ่งที่มันเป็นซาตานซึ่งจะมาทำร้ายเธอหมดเลยที่เอาจริงๆแล้วพวกนั้นนะมันไม่ใช่ซาตานนะครับแต่ว่ามันเป็นข้ารับใช้ขององค์ราชินีเองครับคือราชินีเนี่ยคลั่งศาสนาจะจนหลอนนะหลอนเห็นว่าเป็นซาตานหมดซึ่งเมื่อองค์ราชินีได้ป่วยจิตแบบนี้แล้วคนก็เห็นว่าพระนางไม่น่าจะสามารถดูแลบ้านเมืองได้นะครับบ้านเมืองเนี่ยก็เลยต้องถูกยกต่อให้เป็นหน้าที่ของลูกชายองค์ราชินีเลยครับที่ลืมบอกไปฮะตอนนี้เนี่ยผัวของพระนางราชินีที่เป็นพระอาของพระนางด้วยนะครับก็ตายไปแล้วครับซึ่งลูกที่ขึ้นมาต่อเนี่ยก็ใช่ว่าจะดูแลบ้านเมืองอะไรได้ดีนะครับเพราะอย่างว่าฮะลูกของพระองค์ก็เกิดมาจากการกินตับกันในครอบครัวกันเดียวนี่แหละมันก็เลยได้ทำให้ราชวงศ์โปรตุเกสตอนนั้นนะครับเกิดการอ่อนแอตกต่ำกันมากที่สุดครับที่ประจวบเหมาะกับช่วงนั้นเป็นช่วงสงครามนโปเลียนด้วยนะครับที่มีนายทหารคนหนึ่งที่เขาอยากจะขึ้นมาเป็นกษัตริย์แต่บอกว่าเขาก็ไม่อยากจะขึ้นมาเป็นกษัตริย์เขาอยากจะเป็นจักรพรรดินะเขาก็ได้ไปปลูกตบทุกที่ในยุโรปให้เพียบเลยครับ รวมถึงโปรตุเกสด้วยนั่นเองที่เมื่อนโปเลียนมาถึงนะครับองค์กษัตริย์ก็ต้องหอบหนีไปแล้วครับไม่งั้นโดนจับเจียนแน่เลยก็เลยต้องหนีไปยังบราซิลหนึ่งในอาณานิคมของโปรตุเกสนะครับที่ตอนนั้นเนี่ยองค์ลูกก็หยิบองค์แม่นะครับจะเดินทางในเรือไปกว่า3เดือนครับแต่ทว่าระหว่างที่ได้หยิบพระองค์ราชินีไปขึ้นเรือนะองค์ราชินีกลับคิดว่าคนที่ลูกตัวเองสั่งให้มากระเตงพระองค์ไปขึ้นเรือนั่นนะเป็นคนที่จะมาลักพาตัวพระนางครับพระองค์ก็เลยได้ร้องวีดวายวีดวายอย่ามาลักพาตัวฉันจะฆ่าฉันจะพาฉันไปไหนอะไรอยู่ในเรือแบบนี้เป็นตลอดเวลา3เดือนของการเดินทางนะครับซึ่งแอดว่าถ้าแอดได้ไปอยู่ในเรือลำนั้นแล้วคงจะประสาทกินเสียก่อนนะครับเพราะว่าทุกวันเนี่ยราชินีจะกรีดร้องตลอดเลยซึ่งเมื่อมาถึงที่บราซิลนะครับก็ว่ากันว่าองค์ราชินีเนี่ยก็ทรงครองอะไรอยู่ที่นั่นได้ไม่นานหรอกครับเนื่องจากว่าอาการทางสมองของพระองค์เนี่ยมันเริ่มที่จะกำเริบขึ้นครับคือพระองค์ก็เริ่มที่จะกงกงงงงงวยงวยแล้วก็เป็นโรคอัลไซเมอร์สมองเสื่อมความจำปั้มเป๋อกันไปใช่ไหมครับจนในที่สุดเนี่ยพระนางก็ได้ลาโลกนี้ไปณดินแดนที่ไม่ใช่บ้านเกิดของตัวเองนะครับแต่ว่าปัจจุบันก็ได้มีการแบบขนย้ายพระนางกลับไปฝังที่โปรตุเกสเหมือนเดิมแล้วนะแต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งของการสิ้นราชวงศ์อันยิ่งใหญ่ไปและแอดว่าอันนี้เพื่อนๆคงจะรู้จักกันด้วยแน่แต่คาดไม่ถึงนะครับว่ามันมาจากการกินตับกันในราชวงศ์นั่นก็คือราชวงศ์โรมานอฟแห่งรัสเซียครับที่การสูญเสียของราชวงศ์นี้เนี่ยมันสามารถลากยาวไปได้ถึงองค์แม่วิกตอเรียนราชินีแห่งอังกฤษผู้หนึ่งได้เลยนะครับที่เมื่อพูดกันแบบนี้เนี่ยเพื่อนๆคงจะงงกันใช่ไหมครับว่าแล้วมันเกี่ยวอะไรองค์แม่วิกตอเรียนของอังกฤษไปยุ่งอะไรกับราชวงศ์รัสเซียก็ต้องบอกว่าเกี่ยวฮะเกี่ยวมากด้วยก็คือองค์แม่วิกตอเรียนนะครับเอาจริงๆเลยเนี่ยเธอเนี่ยเป็นผลพวงจากการกินตับกันเองในราชวงศ์อย่างเดียวเลยคือถ้าย้อนไปดูพงศาวลีของเธอนะครับเราจะเห็นว่ามันงงมากแบบพี่กินน้องญาติน้องกินญาติลูกพี่ญาติลูกพี่กินลูกป้าจนกระทั่งได้เกิดมาเป็นองค์ราชินีวิกตอเรียนนี่แหละครับที่ท่านราชินีนะครับก็ได้คุมอังกฤษด้วยอำนาจและความยิ่งใหญ่อย่างมากที่สุดครับซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าพระองค์เนี่ยไม่ได้เกิดความผิดปกติอะไรกับร่างกายเลยนะครับแต่ว่ามันจะมาหลังจากนั้นนะสิเพราะว่าแท้ที่จริงแล้วนะครับในตัวขององค์ราชินีวิกตอเรียนเนี่ยเธอได้มีโรคร้ายโรคหนึ่งที่แฝงอยู่ในยีนส์เธอตลอดเลยนะครับเพียงแค่ว่าพระนางวิกตอเรียเนี่ยไม่ได้แสดงอาการออกมาแค่นั้นเองนั่นก็เลยได้ทำให้ในเวลาต่อมานะครับพระนางได้แพร่โรคนี้เนี่ยไปให้กับทั่วทุกสายเลือดของราชวงศ์ยุโรปเลยจนว่ากันว่าราชวงศ์ยุโรปที่มันได้ดับสิ้นวิ่นวอนกันเนี่ยก็มีต้นเหตุมาจากองค์แม่องค์นี้เนี่ยแหละครับคือเขาได้แพร่โรคที่เรียกว่าฮีโมฟิเลียหรือว่าโรคเลือดไหลไม่หยุดนะครับไปให้ต่อกับหลากหลายคนในราชวงศ์ยุโรปกันที่เอาจริงๆแอก็ต้องบอกว่าพระนางวิกตอเรียนะครับท่านคงไม่ได้จะมีเจตนาเป็นซอมบี้แพร่เชื้อโรคอะไรแบบนี้หรอกแต่ถ้าว่าไอ้ยีนที่มันมีอยู่ในตัวท่านท่านไม่รู้ครับและเรื่องมันก็ไปเกิดขึ้นหลังจากที่พระนางได้แบบส่งคนเขาไปแต่งงานกันที่โน่นที่นู่นแล้วนะครับที่เรื่องก็มีอยู่ว่าในตอนนั้นเองเนี่ยยุโรปมันก็เพิ่งเกิดสงครามนโปเลียนกันไปเสร็จๆร้อนๆใหม่ๆใช่ไหม พระนางวิกตอเรียนะครับก็เลยเห็นว่าเขาเนี่ยไม่อยากจะให้ยุโรปมันเกิดสงครามอะไรมาตบตีกันแบบนี้แล้ว ก็เลยรักกันไว้เถอะให้รักกันเหมือนครอบครัวเลยครับชีนางก็เลยได้ส่งลูกส่งหลานชีเนี่ยออกไปแต่งงานไปเชื่อมสัมพันธ์ให้ทั่วกับทุกราชวงศ์ในยุโรปเลย โดยที่ไม่รู้เลยนะครับว่าลูกหลานแต่ละคนที่พระองค์ส่งไปเนี่ยก็ได้มียีนส์หลายชนิดอยู่ครับก็เลยได้ทำให้รุ่นลูกรุ่นหลานขององค์ราชินีนะครับต่อมาก็มีอาการเลือดไหลออกไม่หยุดหรือบางคนเนี่ยก็มีอาการลิ่มเลือดอุดตันด้วยนะครับไปเป็นแถบเลย ซึ่งหนึ่งในเชื้อพระวงศ์ชื่อดังที่ได้รับผลร้ายจากโรคเลือดไหลออกไม่หยุดของพระองค์ราชินีเลยนะครับก็คือมกุฎราชกุมารของรัสเซียที่ชื่อว่าเจ้าชายอเล็กเซนะครับซึ่งถ้านับญาติกันแล้วก็เป็นเหลนขององค์ราชินีวิกตอเรียนะที่ว่ากันว่าองค์เจ้าชายองค์นี้นะครับก็ได้เกิดมามีเชื้อโรคแบบเลือดไหลไม่หยุดออกตั้งแต่เล็กจนกระทั่งแม่ต้องประคบประหงมคุณพ่อก็พยายามไปหาพวกหมออะไรมารักษากันทั่วราชแผ่นดินแล้วก็หาไม่ได้จนกระทั่งไปเจอหมอผีหื่นผู้หนึ่งนะครับที่ก็ดันเข้ามาแล้วเผอิญรักษาได้ด้วยไง แต่ถ้าว่าในเวลาต่อมานะครับไอ้หมอผีหื่นคนนี้เนี่ยมันก็ได้ไปทำให้ราชวงศ์นะครับปั่นป่วนกันหมดจนกระทั่งประชาชีไม่พอใจราชวงศ์แล้วก็ลุกขึ้นมาล้มโค่นราชวงศ์จับคนในราชวงศ์ไปยิงเป้าแล้วก็ปฏิวัติกันจนกลายเป็นรัสเซียในปัจจุบันในที่สุดเลย ที่ถ้าใครสนใจอยากจะฟังเรื่องราวรายละเอียดในช่วงที่เขาได้ยิงราชวงศ์รัสเซียขึ้นมาปฏิวัติแล้วก็ยิงทิ้งกันนะครับแอดก็มีลิงก์ให้ฟังกันได้ด้านล่างแล้ว หรือถ้าชอบอยากจะฟังเรื่องราวของราชวงศ์องค์ไหนที่เขาได้กินตับกันในราชวงศ์และทำให้เกิดความวิบัติกันอีกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันมาบอกได้ที่ด้านล่างเด้อและถ้าเดี๋ยวชอบกันมากๆเนี่ยมีคลิป number 2กันให้ต่อชัวร์นะครับผมถ้ามีแล้วก็ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยเช่นกันสำหรับวันนี้นะครับแล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย